ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง LongDooNung หากทุกคนพร้อมแล้ว เราไปรับชมหนังกันเลยครับ และอย่าลืมหาขนมและน้ำอัดลมเตรียมไว้ เพื่อรับชมคลิปด้วยความเพลิดเพลินกันด้วยนะครับ เรื่อง The benchwarmers สามห่วย รวมกันเฮง หนังเก่าสุดฮาที่มีหลากหลายอารมณ์ในเรื่องเดียวกัน เรื่องเกิดจาก Gus และ Clark ได้เห็นเด็กคนหนึ่งกำลังโดนแกล้งในสนามซ้อมเบสบอล เด็กกลุ่มแรกเข้ามาใช้สนามซ้อมเบสบอล แล้วก็มีเด็กอีกกลุ่มหนึ่งเป็นเด็กกลุ่มอันธพาลเข้ามาซ้อมเบสบอล จึงแกล้งกลุ่มแรกด้วยการตดอัดหน้าเป็นหนึ่งที Gus กับ Clark เลยวิ่งเข้าไปไล่เด็กอันธพาลพวกนั้น หลังจากนั้น Gus ก็ปลอบเด็กที่โดนแกล้ง Gus ที่ไม่ได้เล่นเบสบอลมานาน พอเดินมาถึงสนามซ้อม เลยคิดถึงสมัยก่อน Gus เลยชวน Clark ให้ไปชวน Richy มาเล่นเบสบอลด้วยกัน Clark เลยไปชวน Richy ที่กำลังทำงานในร้านเช่าซีดี Richy จึงบอกเจ้าของร้านว่าขอทำงานแค่ครึ่งวัน แล้วก็รีบออกมาเลย Gus ที่กลับไปที่บ้านก็เจอกับภรรยา แต่ Gus ไม่ได้สนใจภรรยาเลย เพราะภรรยาชวนคุยแต่เรื่องลูก ในตอนแรกหนังก็ยังไม่เฉลยอะไรมาก งั้นผมขอไม่เฉลยเหมือนกัน Gus เมื่อหาอุปกรณ์เบสบอลเสร็จก็รีบกลับไปที่สนาม เขากำลังจะซ้อมกัน แต่เด็กอันธพาลก็โผล่มา Gus เลยท้าแข่งให้ทีมตัวเองแค่ สาม คน กับทีมกลุ่มเด็กอันธพาล เก้า คน เด็กอันธพาลเลยรับคำท้า การแข่งขันก็เป็นไปอย่างพังพินาศ เพราะทีม Gus ก็มีแค่ Gus คนเดียวที่ทำคะแนน เพราะว่า Clark กับ Richy เป็นพวกที่ขี้แพ้และชอบโดนแกล้ง และไม่เคยเล่นเบสบอลมาก่อน ในลูกสุดท้าย Gus ได้ตีลูกเบสบอลให้ไปโดนกับหน้าอกของเด็กคนหนึ่ง จึงทำให้ล้มลง แล้วก็มีเด็กคนหนึ่งที่เคยโดนแกล้งมาตดอัดใส่หน้า แล้วก็วิ่งหนีไป ทั้งสามไปฉลองกันที่ร้านพิซซ่าแห่งหนึ่ง แต่ก็ดันเจอกับเพื่อนเก่าที่ชอบแกล้ง Clark กับ Richy แล้วก็ดันเป็นพ่อของเด็กอันธพาลพวกนั้นด้วย จึงมีการปะทะคารมกันเล็กน้อย เนลสันเด็กคนที่ Gus ช่วยเอาไว้ในสนามซ้อม เอาเรื่องนี้ไปบอกเมลพ่อของเขา ซึ่งเมลก็ไม่ชอบพวกอันธพาล เพราะตอนเด็กๆก็โดนแกล้งมาเหมือนกัน เช้าวันต่อมา Clark กับ Richy ก็ไปเดินเล่นในร้านเบสบอล แล้วก็เจอโจทย์เก่าท้าเบสบอลเข้ามาให้ Clark กับ Richy ก็เลยนำเรื่องนี้มาบอก Gus Gus เลยไปเตรียมตัวไปที่สนามแข่ง ทั้งสามคนเล่นเหมือนเดิม Gus ทำคะแนนอยู่คนเดียว ในขณะเดียวกันเนลสันก็อยู่ข้างสนามนั้นเลยโทรเรียกพ่อให้มาดูการแข่งขัน หลังจบเกมทั้งสามก็เดินไปหาเมลเหมือนมีเรื่องที่จะต้องคุยตกลงกัน ทั้งสามคนถูกเมลชวนไปทำทีมเบสบอล ชื่อทีมว่าสิงห์ข้างสนาม เป็นทีมเบสบอลที่มีอุดมการณ์ของพวกเด็กที่โดนแกล้งเป็นหัวใจหลัก Gus ก็ได้เห็นด้วย เมลจึงตั้งทีมสิงห์ข้างสนามขึ้นมา และจัดการแข่งขันที่สุดอลังการขึ้น การแข่งขันครั้งที่หนึ่ง Clark และ Richy ก็เหมือนตัวแทนของเด็กขี้แพ้ที่โดนแกล้ง แต่ว่า Gus ก็ทำคะแนนไปเรื่อยๆของเขา Gus เห็น Clark ที่คอยวิ่งรับลูกไม่ได้วิ่งเลย Gus เลยขว้างลูกเบสบอลให้อีกทีมตีลูกได้ เกมจึงเริ่มสนุกขึ้น แต่สุดท้าย Gus ก็ทำทีมชนะการแข่งขันมาได้ เมลที่เห็นการแข่งขันเลยจัดให้มีโค้ชมาช่วยซ้อมให้ เพื่อให้ทีมมีประสิทธิภาพมากขึ้น ซึ่งการซ้อมของโค้ชคนนี้ก็สุดจะทนจริงๆ ยกตัวอย่างเช่น การเดินไปกดกริ่งชาวบ้านแล้ววิ่งหนี การขึ้นท้ายรถกระบะเอาไม้เบสบอลหวดกล่องรับจดหมายตามบ้าน หลังจากนั้นทุกคนก็ลงแข่งรอบที่สอง แต่รอบนี้คนที่ทำคะแนนสุดท้ายและทำให้ทีมชนะได้ก็คือ Richy เขานึกถึงตอนที่หวดกล่องรับจดหมายตามบ้านที่หน้าของอีกฝ่าย แล้วก็โดดถีบขาคู่ใส่ แล้วเขาก็ค่อยมาแตะที่โฮมเพจทำให้ชนะไป การแข่งขันครั้งที่สามต้องไปแข่งที่สนามอื่นแต่ก็ไม่มีปัญหาทุกคนเคลียร์กับที่บ้านนอกจาก Gus ที่ไม่ได้บอกกับภรรยาไปตรงๆว่าต้องไปแข่งเบสบอลการแข่งขันรอบนี้เป็นไปด้วยความสนุกเฮฮาจนต้องไปสะดุดกับอีกทีมหนึ่งที่เอาคนนอกเข้ามาเล่นเกมคนนั้นติดแอลกอฮอล์มากและอายุก็เกินเกณฑ์แล้วแต่ก็มีการยัดใต้โต๊ะ Richy เห็นและได้กลิ่นก็รู้ทันทีหลังจากจบเกมแรก Richy เลยใช้ฮาวิน้องชายไปซื้อแอลกอฮอล์แล้วเอาไปให้กับคนคนนั้นจนการแข่งขันก็ดำเนินไปเรื่อยๆแต่คนนอกก็เริ่มเมาและทีมของ Gus ก็กลับมานำอีกครั้งแต่ก็ดันมีปัญหาเกิดขึ้นเมื่อผู้เล่นในทีมไม่พอและฮาวิน้องของ Richy ที่ไม่เคยเล่นเบสบอลก็ต้องมาลงเล่นด้วยฮาวิเป็นโรคกลัวแสงจึงยืนเฉยๆยังไม่ได้ทันหวดก็โดนปาลูกเบสบอลใส่และเหมือนจะโดนไม้ทุกคนที่รอตามเบสก็วิ่งทำคะแนนและชนะไปทีมสิงห์ข้างสนามทำสกอร์ทำทีมมาดีกลุ่มอันธพาลตัวพ่อเลยรวมตัวกันจนได้ข้อสรุปบางอย่างหลังจากนั้นทุกคนในทีมก็ไปรวมกันที่บ้านของเมล Gus ปวดท้องจึงไปขอเข้าห้องน้ำก่อนในขณะเดียวกันนั้นเองพวกที่เคยเป็นอันธพาลคนหนึ่งก็ออกมาเปิดโปงว่าตัวเองก็เคยโดน Gus รังแกมาก่อน Gus ก็เคยเป็นอันธพาลจนทำให้เพื่อนต้องเข้าไปรับการรักษาตัวในโรงพยาบาลบ้า Gus ที่ออกมาจากห้องน้ำแล้วเห็นหน้าทุกคนเปลี่ยนไปแล้วก็ได้ยินเสียงจากทีวีจึงขอโทษทุกคนที่เขาเคยเป็นอันธพาลมาก่อนและออกจากทีมสิงห์ข้างสนามไป Gus กลับไปที่บ้านของเขาภรรยาเขาจึงรู้ว่าทำไม Gus ถึงไม่ยอมมีลูกให้กับเขาสักทีนั่นก็เพราะว่า Gus เคยมีปมแกล้งคนนู้นคนนี้ไว้เยอะกลัวลูกตัวเองจะต้องมาโดนแกล้งคืนภรรยาเลยแนะนำให้ Gus ไปเจอกับมาทัสเด็กคนที่ Gus แกล้งจนต้องเข้าโรงพยาบาลบ้าเพื่อขอโทษกับมาทัส Gus จึงไปที่บ้านของมาทัสและพยายามขอโทษจน Gus พูดออกมาว่ามาทัสคือจิตวิญญาณของทีมเบสบอลสิงห์ข้างสนามนี้เพราะ Gus เสียใจที่ทำให้มาทัสไม่เคยได้ทำอะไรแบบนี้มาก่อนหวังว่ามาทัสจะให้อภัยหลังจากนั้นก็เดินจากไปเมลมหาเศรษฐีนำทีมสร้างระดับโลกเลยก็ว่าได้ไปที่ที่ดินว่างเปล่าแล้วบอกให้สร้างสนามเบสบอลให้เสร็จภายในวันเดียวการแข่งขันรอบสุดท้ายของทีมสิงห์สนามกำลังจะเริ่มขึ้นขณะเดียวกัน Gus ที่มาร่วมดูการแข่งขันก็เข้ามาทักทายกับเพื่อนของเขาแล้วขอโทษอีกครั้งและบอกกับพวกเขาว่านายจะคือเพื่อนของฉันเสมอเมลก็ได้กล่าวเปิดงานการแข่งขันชิงแชมป์แต่มาทัสก็ได้เดินมาสะกิดและขอพูดความรู้สึกมาทัสพูดความรู้สึกในใจของตัวเองและให้อภัย Gus เพราะว่า Gus คือคนที่กลับใจแล้วหวังว่าทุกคนจะเข้าใจพอพูดเสร็จทุกคนก็ปรบมือบางคนถึงกับน้ำตาไหล Gus เลยเดินออกมาพูดกับทุกคนว่าวันนี้สิงห์ข้างสนามไม่ใช่พวกเขาแต่จะเป็นเด็กที่ไม่เคยได้รับความรู้สึกนี้มาก่อนมาเล่นแทนทีมของพวกเขาเมื่อเกมผ่านไปได้สักพักทีมสิงห์ข้างสนามก็เละไม่เป็นท่าแต่ทุกคนในทีมกลับสนุกสนานกับการเล่นแล้วก็ให้กำลังใจกับทีมตัวเองแต่ที่พิเศษกว่านั้นคือเขาให้กำลังใจทีมฝ่ายตรงข้ามด้วยเช่นกันทำให้เกมนี้เป็นเกมที่ไม่หวังแพ้ชนะอีกต่อไปทีมอันธพาลที่โดนโค้ชกดดันจึงไม่เล่นตามโค้ชเพราะรู้สึกว่ามันไม่สนุกเลยเขาเลยเรียกขอหยุดการแข่งขันแล้วก็ซิบกับเนลสันที่เป็นไม้นั้นพอดีให้ตีไปที่ตรงกลางเลยแล้วก็ส่งซิกให้ทุกคนในทีมว่าไม่ต้องเล่นจริงเนลสันหวดเข้าไปเต็มๆลูกเบสบอลแล้วก็รีบวิ่งไปตามเบสต่างๆส่วนอีกทีมหนึ่งก็วิ่งสเปะสปะแกล้งตามลูกไม่ทันบ้างบ้างก็ปาบอลไม่ตรงจุดบ้างก็รับบอลไม่ได้ปล่อยเนลสันวิ่งไปเรื่อยๆจนกลับไปที่โฮมเพลททำคะแนนได้ทุกคนต่างดีใจและกลายเป็นเพื่อนกันแล้วก็ไปฉลองกันที่ร้านพิซซ่าในตอนสุดท้ายของเรื่อง Gus ก็มีข่าวดี เพราะภรรยาของเขาบอกว่าเขาท้อง Gus กำลังจะกลายเป็นพ่อคน ครั้งนี้ Gus ก็ดีใจและประกาศให้ทุกคนได้รับรู้ แล้วหนังเรื่องนี้ก็ได้จบลงไปแล้วนะครับ ใครที่ชื่นชอบในความเกรียนฮาบ้าบอก็อย่าลืมไปตามดูกันได้นะครับ เป็นหนังอีกเรื่องหนึ่งที่รู้สึกว่าสนุกมากๆ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวไปหวดเบสบอลก่อนนะครับ สวัสดีครับ